สวัสดีค่ะ พี่หมิวค่ะ
น้องมุกค่ะ
วันนี้นะคะพี่หมิวกับน้องมุกนะคะจะมารีวิวเป็นขนม Trolli บีคอลเลอร์นะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ จะเป็นเยลลี่หนอนนะคะ นี่ น่ากินมากๆใช่ไหมคะน้องมุก
ใช่ค่ะ
จะเป็นแบบเป็นลูกเหมือนเยลลี่ เป็นเยลลี่หนอนนะคะ ชุบน้ำตาลนะคะ นี่สีก็น่ากินมากๆเลย ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็
มันจะตัวหนึ่งมันจะสลับสีคนละสี
ใช่ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นตัวหนังสือสีแดงก็คือเด็กควรบริโภคแต่น้อยนะคะ นี่นี่นะคะ จะเป็นธงธงชาติที่เขาน่าจะผลิตใช่ไหมคะน้องมุก
ใช่
อันนี้เราก็ได้มาจากเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันเลยค่ะ ว่าจะเป็นยังไงนี่นะคะ จะคือซองของมันนี่นะคะ
จัน
โอเค หยิบกรรไกรเข้ามาเลยน้องมุก
จึ๊บ เดี๋ยวเราจะมาตัดกันเลยนะคะ
น้องมุกตัด
น้องมุกแกะได้นะเดี๋ยวก่อนว่าแกะได้หรือเปล่า
ได้ไหม
นะ
ไม่ได้หรอกพี่หมิวว่านะ ดูท่าแล้วน่าจะไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
ตัดดีๆมาพี่หมิวถือให้
ต้องกินตรง
อ่า
ค่ะน้องมุกไม่ชินตอนก่อน
เดี๋ยวน้องมุกตัดไปโดนผมตัวเอง
บ้าเหรอพี่หมิวผมมันอยู่ข้างหลัง
เดี๋ยวน้องมุกตัดก็ดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวพี่จัดตรงนี้ให้ดีกว่า
ดูนิ้ว
ปุ๊บน่าได้แล้วนี่ไหนช่วยเพื่อนๆดูหน่อย
จืบ
กินหอมไหมคะ กินเหมือนผลไม้รวมแน่ๆเลยนี่นะคะ
หอม
ว้าวนี่นะคะจะเป็นแบบนี้เลยหนอนดิ๊ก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 
เออ
เดี๋ยวเราจะหยิบมาทีละอันเนาะทีละอย่างสีอันนั้น
อันนี้จะเป็น
สีนี้สีนี้สวยมากเลยเดี๋ยวพี่หนูหยิบมาให้ดูนะคะ นี่จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่านี่ไหนเอาหนอนนี่นะคะ
จะเป็นแบบ
นี่เลย นี่นะคะห่อหนึ่งก็จะมีประมาณนี้เลยสีตามนี้เลยนะคะ มีทั้งหมดสามแบบนะคะ นี่
นี่มีสีส้มเอาไปยัง สีส้ม
สีส้มสีเขียวใช่ไหมคะ
ใช่ไหมใช่
ใช่เอามาแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวจะให้น้องมุกชิมอันน้องมุกชิมชิมอันนึง มิวขอสีนี้เลยพี่หมิวชอบ อืม เปรี้ยวค่ะ อร่อยดีเปรี้ยว อันนี้อร่อย เปรี้ยวมาก เปรี้ยวเนาะ เดี๋ยวชิม
รสชาติเขาก็เปรี้ยวมาก
ให้ขอเปรี้ยวมากนะคะ อร่อยด้วย
แล้วเหลืองค่อยยังชั่ว
อร่อยมากๆไอไหม
อืมอร่อยรสชาติเปรี้ยวมาก
อืม ชิมอันนี้นะคะ เปรี้ รสชาตินะคะก็จะผสมกันเป็นเปรี้ยวหวานนะคะ อร่อยมากๆเลยนะ
น้องมุกกินยังไม่หยุดเลย
อร่อยมากๆนะคะเพื่อนๆก็ลองไปหาซื้อดูกันได้นะคะที่เซเว่นอีเลฟเว่น ขนมอันนี้ก็อร่อยมากๆใช่ไหมคะน้องมุก
ใช่ค่ะ
นี่นะคะจะเป็นขนม Trolli บีคอลเลอร์นะคะ อร่อยมากๆเลยเพื่อนๆก็ลองไปหาซื้อดูได้ที่เซเว่นนะคะ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะพี่หมิวกับน้องมุกนะคะ ขอตัวลาไปก่อนถ้ายังไงอย่าลืมกดติดตามพี่หมิว
น้องมุก
ได้ที่ YouTube Facebook Mew Mook Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายขอตัวไปกินกันนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมแปรงฟันกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย